เพียงพอจะอ้าวดอกทอง3ดอกเอเต็มหน้าแล้วคูณมาอย่างเต็มแจกไปแล้วดอกนี้สวยจัด นะจ๊ะโอ้ย975 บาทมาอย่างสวยเนี่ยงามนะ มาไปต่อแล้วกันนะ ก็สวัสดีจ้าสวัสดีครับก็วันนี้ก็พบกับผม LAZY เช่นเคยนะวันนี้ก็ผมก็มากับเกม Lucky Clover Lady เนาะเกมใหม่ มาแรงเนาะจากค่าย PG เนาะอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะวันนี้ก็ มาแล้วก็ต้องปั่นให้ดูซะหน่อยนะวันนี้ก็มาพร้อมกับทุนแค่500เองนะ ไหลเนาะเบทบาทไปเลยแล้วกันนะคุณดูนะ เฮ้ยโหเบทบาทเปิดมาสวยเลยอะ เปิดมาสวยแบบนี้มันถือว่าโอเคนะ บอกเลยว่าดอกทองมาอย่างสวยงามแน่นอนนะโอ้โหบอกแล้วคูณ15ตัวคูณมาเต็มโอ้โหเปิดเกมมา300ไอ้เหี้ย โอ้มันเกินนะมาก็ลองปรับเบทไปนะเบท5แล้วกันนะก็ดูนะ ก็ไหลนอกยาวๆแล้วนะ ไม้นึง ไม่มาว่ะโอ้ไม้2ไม่ตาม โอ้ขอดอ้าวดอกนี้บอกเลยว่ามาสวยนะ โอ้โห มาแหละ ก็อย่างที่บอกนะของใหม่มาแรงมักแตกเสมอ ก็ใครที่แบบอยากตามนะอยากตามก็ตามกันได้ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะก็ดูนะโอ้โหสนใจอยากตามก็ตามกันได้เลยนะโอ้ยดอกนี้บอกเลยว่ามาสวยแน่นอน โอ้โหบอกเลยว่า โอ้โหจ่ายหรือเปล่าวะโอ้โห เปิดมาเมื่อกี้เบ็ดบาทแม่งจะอ้าว อ้าว อ้าวดอกทองโอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเกิน โอ้โห โคตรเกินนะดูดิแม่งโอ้โห 1,000 เปิดมา super mega ซะแล้ว เยโดแม่งสวยจัดสรรแสจริงๆนะ บอกเลยว่าโอเคมาเต็มหรือเปล่าจี เอายังไงล่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยดอก แค่ดอกเดียวอะถ้ามา3ดอกแม่งคือโคตรสวยอะ โอ้ยบอกเลยว่า3ดอกอ้าวเคเต็มหน้าสเกตติ้วเข้าหรือเปล่าขอสเกตติ้วเข้าอีกหนึ่งตัวนะ แค่ตัวเดียวก็เพียงพอจะอ้าวดอกทอง3ดอกเอเต็มหน้าแล้วคูณมาอย่างเต็มแจกไปแล้วดอกนี้สวยจัด นะจ๊ะโอ้ย975 บาทมาอย่างสวยเนี่ยงามนะ มาไปต่อแล้วกันนะ มาลุ้นต่อยาวต่อเลยแล้วกันนะ บอกเลยว่ามาเต็มหน้า มาเต็มหน้า โอ้โห แม่งเอาเรื่องอยู่นะดูนะมาต่อไปก็ขอขยับเบสไปสักนิดนึงนะไปเบส10เลยแล้วกันนะ ไปเบส10เลยแล้วกันโอ้ไหลนอกเจอเดียวก่อนที่สรุปกูซื้อแม่งคือไหลนอกไปเลย10ทีนะคุณดูนะ บอกเลยนะต้องตามแล้วนะคุณดูนะใครที่แบบเห็นแล้วต้องตามเนาะกับเกมใหม่เนาะมาแรงอัปเดตก่อนใครเลยนะจากค่าย PG เนาะกับเกมอะไรหรือเปล่า Lucky Clover Lady นะ <coughs> พอใครแบบสนใจเนาะอยากลองตามดูก็ตามก็ได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะคุณดูนะโอ้โหบอกเลยว่าตามแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะคุณดูนะ <laughs> เอาเรื่องโอ้โหไอ้เหี้ย อ้าวเบสิบอ้าวเบสิบ อ้าว อ้าว ไอ้เหี้ยบอกเลยว่า แม่งมาแรงไอ้เหี้ย โคตรจัด บอกเลยว่าโคตรจัดน่ะโอ้ยหวานเจี๊ยบดู แม่งหวานเจี๊ยบอ่ะดูดิโอ้โหเกินบอกเลยว่าเกินธนาด็อกเตอร์ไอ้สยอง2,500มาอย่างสวยๆ บอกเลยว่ามาอย่างโคตรสวย โคตรสวยเราใจซะละเกินโอ้โหไปต่อลุ้นต่ออ้าว พิงบอกเลยว่าเสียงตริงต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 ิงโอ้โหไอ้เหี้ยคุณสิบ โอ้โหแม่งคือเอาเรื่องสายเจ็บนะ ไอ้เหี้ย โอ้โหแม่งคือแบบมา ดูดิโอ้โห หวานเจี๊ยบไปแล้วไม้สุดท้ายหวานเจี๊ยบหรือเปล่า มาไม่มาไม่รู้เลย บอกเลยว่าก็ดูแม่งคือแบบงานโคตรเต็มคาราเบลซะเหลือเกินนะนะก็ใครที่แบบชอบเนาะชอบก็สามารถตามกันได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยคุณดูนะส่วนแบบที่ถูกใจใครก็ช่วยกันกดหัวไลค์นะกดแชร์เนาะและกด Subscribe แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะดูนะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะขอกราบสวัสดีแล้วกันนะบ๊ายบาย